ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ใส่ไปชิมรสไปค่ะ เอาความเปรี้ยวที่พอดี สวัสดีค่ะ เจอกับนัดแม่ค้าไทยบ้านกับอาหารแบบง่ายๆนะคะ วันนี้นัดนำเสนอเมนูต้มยำตีนไก่ใส่ใบมะขามอ่อนนะคะ ก็จะเป็นตีนไก่ที่ตัดเล็บล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว นี่ก็จะเป็นเครื่องต้มยำค่ะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมหัวแดงพริก แล้วก็มะเขือเทศนะคะ พระเอกของงานก็จะเป็นมะขามอ่อนนี่ค่ะ ใบมะขามอ่อน ปรุงรสด้วยเกลือน้ำปลาชูรส ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่เครื่องต้มยำลงไปเลยค่ะ ใส่ตีนไก่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ น้ำปลา แล้วก็ชูรสไปหน่อยนึงค่ะ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ เราจะรอจนไก่เปื่อยนะคะ เราจะมาปรุงรสด้วยใบมะขามอีกรอบนึง นี่ก็ต้มประมาณสี่สิบนาทีแล้วนะคะ เปื่อยพอได้แล้วค่ะ ใส่ใบมะขามอ่อนลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ใส่ไปชิมรสไปค่ะ เอาความเปรี้ยวที่พอดี ถ้ายังเปรี้ยวไม่พอก็ให้เติมใบมะขามลงไปอีกนะคะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วค่ะสำหรับต้มขาไก่ใบมะขามอ่อนนะคะ ฝากกดติดตามนัดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ